แนวทางเอกสารในการเรียกร้องกรณีที่ไม่เสียชีวิต และเราเป็นฝ่ายถูก ฟังครูดาดีๆนะ มี 6 ข้อจดได้จด ถ้าไม่อยากจด ซื้อหนังสือ 390 นะคะ ถ้าไม่อยากซื้อหนังสือทำประกันกับครูดาได้หนังสือฟรี <laughs> โอเค มาค่ะ 1. ค่ารักษาพยาบาลที่มีใบเสร็จ ให้เก็บรวบรวมใบเสร็จทั้งหมด แล้วสรุปเงินจำนวนเอาไว้ หลายคนบอกว่า แล้วถ้าในระหว่างนั้นเราไม่อยากสำรองจ่ายล่ะ ไม่มีเงินล่ะครูดาหรืออะไรใด ๆ เราสามารถใช้สิทธิพรบนะคะ ของฝั่งของเราได้เต็มที่เลยวงเงินค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 30,000 นะ อย่างรถชนกันทุกครั้ง ฟังครูดานะ รถชนทุกครั้งแล้วเราได้รับบาดเจ็บ กฎหมายกำหนดว่าจะต้องใช้สิทธิ์พรบก่อนเสมอ ซึ่งในระหว่างนั้นรถชนกันตำรวจยังไม่ชี้ว่าใครเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด คุณจะต้องรอตำรวจชี้ถูกไหมในระหว่างรอตำรวจชี้เราเจ็บอ่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์พรบรถคันของเราก่อน เบื้องต้นค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไม่เกิน 30,000 ในระหว่างรักษาไปนั้นตำรวจชี้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเป็นฝ่ายถูก ตอนนี้ค่ารักษาเราไป 50,000 แล้วตอนนี้ไป 50,000 แล้ว ทีนี้นะคะพอเราใช้ในส่วนของวงเงิน 30,000 ตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ มันมีส่วนเกินตำรวจชี้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะคะพรบฝั่งของเราอะที่เขาจ่ายแทนเราไปแล้วอะ30,000สมมตินะเขาจ่ายแทนเราไปแล้ว 30,000 เดี๋ยว 30,000 นี้เขาจะไปเรียกเก็บจากฝั่งคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดเอง เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยคุณใช้สิทธิ์ไปแล้ว 30,000 คุณใช้สิทธิ์ไปแล้ว 30,000 ไม่ใช่คุณมาใช้สิทธิ์รถคันของคุณแล้ว คุณบอกว่าอุ๊ยพอตำรวจชี้ว่าอีกฝั่งนึงเป็นฝ่ายผิดเราจะไปใช้สิทธิ์พรบของเขาอีก 80,000 ไม่ใช่ค่ะ มันรวมกันอยู่ในก้อนนั้นคำว่าใช้สิทธิ์พรบคือใช้สิทธิ์พรบถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราจะสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลได้สูงสุด ไม่เกิน 80,000 ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าค่ารักษาพยาบาลเรา มันแค่ 30,000 ล่ะ เราไม่ได้เจ็บเยอะ เราไม่ได้เจ็บมาก เราเรียกร้องอะไรได้อีก ฟังครูดานะ เราเรียกร้องอะไรได้อีก สิทธิ์ 80,000 อันนี้เราแค่พรบนะ แค่พรบนะ เราใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลไปแล้ว 30,000 ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ให้คุณเก็บใบเสร็จไว้เลย อี 50,000 นี้คุณจะเรียกร้องได้ไหม เท่าไหร่ครูดาบอกไม่ได้ แต่คุณต้องไปเขียนเองว่าคุณได้รับผลกระทบอย่างไร 1ครูดาบอกแล้วนะ ให้เก็บค่ารักษาพยาบาลที่มีใบเสร็จ เพราะเวลาที่เรารักษาพยาบาลมันมีค่าเอ็กซเรย์มันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายส่วนนอกอะค่าล้างแผลนู่นนี่นั่นอะที่คุณจะต้องจ่ายนอกตรงนั้นอะเก็บให้หมด เก็บสลิปให้หมด 2 ไปข้อ2แล้วนะ ค่ารักษาที่อาจมีในอนาคต เช่น การผ่าตัดเอาเหล็กที่ดามกระดูกไว้ในอนาคตต้องมีการผ่าตัดเอาเหล็กออก เราสามารถทราบค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดในอนาคตได้ จากอะไรคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ขอให้โรงพยาบาล หรือว่าแพทย์เนี่ยเขาทำใบประเมิน ค่าใช้จ่ายและค่าผ่าตัดทั้งหมดเพื่อเรียกร้องจากคู่กรณีฝ่ายผิด ครูดาบอกทุกครั้งนะ ก่อนออกจากโรงพยาบาล ก่อนออกทุกครั้งให้ขอประวัติการรักษาของเราออกมาด้วย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว คุณไม่ได้ขอประวัติการรักษาออกมา แล้วทีเนี้ยเวลาคุณจะเรียกร้องคู่กรณีนัดคุยแล้วเนี่ยคุณต้องกลับไปขอเพราะเขาต้องใช้ตัวนี้ไม่งั้นเรียกร้องยากมากถ้าคุณไม่มีหลักฐานประวัติการรักษาประวัติการรักษาไม่ใช่ใบรับรองแพทย์คนละเรื่องกันนะประวัติการรักษามันมีเป็นปึ้งค่ะแต่ถ้าใบรับรองแพทย์มันติดเดียว กลายเป็นว่าคุณก็ต้องเสียเวลาไปขอที่โรงพยาบาลใหม่แล้วเวลาไปขอใหม่โรงพยาบาลเขาก็ต้องเสียเวลาในการรื้อประวัติ ต้องไปรื้อแล้วมันมีค่าใช้จ่ายด้วยบางที่เขาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะคะที่เขาจะต้องไปรื้อประวัติคุณนะคะ คนไปในโรงพยาบาลเยอะมากเพราะฉะนั้นย้ำทุกครั้งทำไมเราถึงต้องมีความรู้ก่อนรู้ไว้ก่อนค่ะเกิดเหตุขึ้นมาจะได้รู้ว่าเฮ้ยก่อนออกจากโรงพยาบาลขอประวัติการรักษาจากคุณหมอมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอะบาดเจ็บเช่นมีเหล็กดามอะไรอยู่ข้างในอย่าลืมขอให้พยาบาลหรือว่าแพทย์ช่วยระบุให้หน่อยได้ไหมคะว่าอีก6เดือนที่แพทย์บอกว่าจะต้องมาผ่าตัดเอาเหล็กดามออกเนี่ยให้แพทย์ช่วยประเมินให้หน่อยได้ไหมคะว่าค่าใช้จ่ายประมาณไหนเพราะเราจะต้องใช้ในการเรียกร้องกับฝั่งคู่กรณีอันนี้แหละที่เราเรียกว่าค่ารักษาพยาบาลในอนาคตโอเคไหมข้อ2เคลียร์ไหม หรืออาจจะไม่ใช่ผ่าตัดเอาเหล็กดามออกเช่นหมอจะต้องนัดดูอีกทีหนึ่งว่าอาการของคนไข้เป็นอย่างไรเดี๋ยวอีก3เดือนกลับมาแล้วหมอจะต้องมาสแกนนะทำ CT สแกนนะCT สแกนเรารู้อยู่แล้วว่าค่าใช้จ่ายเป็นหลักหมื่น เคลียร์นะคะอุ้ยขอบคุณทุกคนมากเคลียร์ไหมคะข้อ2เราจะได้ไปพร้อมๆกัน หลายคนบอกว่ามันสูงเกินไปไหมคะถ้าเราไม่รู้หลักการตรงนี้เราจะไม่มั่นใจเวลาไปเรียกกับคู่กรณีเราจะคิดว่าอุ๊ยคู่กรณีบอกโอ้ได้แค่นี้แหละเอ้าเราเรียกร้องสูงไปเหรอเราเรียกเวอร์ไปเหรอมันไม่เวอร์ค่ะถ้ามันมีหลักฐานแบบนี้คุณเรียกไปค่ะกี่บาท เพราะมันมีหลักฐานที่หมอระบุไว้อะ ก็คุณจะต้องกลับมาอีก3เดือนเนี่ยหมอประเมินแล้วเนี่ยต้องมาผ่าตัดเอาเหล็กออกหรือต้องมาเนี่ยทำต้องมาสแกนนะ เพื่อเช็คว่าสมองคุณมันมีอะไรผิดปกติไหมเลือดคั่งไหมอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นถ้าคุณเพลี่ยงพล้ำคุณพลาดจุดนี้นะ ไปเรียกร้องเสร็จแล้วเขาจ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้วคุณเอ้าตายแล้ว หมอนัดอีก3เดือนลืมแล้วก็จ่ายตังค์ทีนี้พอเห็นบิลค่าใช้จ่ายเป็นลมลมจับอุ้ยตายแล้วจะต้องไปเรียกกับคู่กรณีไปเรียกทีหลังไม่ได้แล้วนะคะเวลาเขาจ่ายเขาจ่ายทีเดียวนะประกันน่ะ เพราะฉะนั้นครูดาถึงบอกใจเย็นๆเขียนตั้งหลักเรียกเขียนให้ถูกก่อนพอเขียนถูกปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบเบิกไม่ต้องรีบเคลียร์เพราะประกันเขาจ่ายเป็นก้อนเขาจ่ายทีเดียวเขาไม่จ่ายกะปริดกะปรอยเขาไม่จ่ายเป็นทีละเล็กทีละน้อยอยู่ไม่ได้เพราะคุณเขาจ่ายปุ๊บเนี่ยเขามีใบให้คุณเซ็นเลย เซ็นอะไรคะเซ็นยินยอมรับค่าสินไหมและจะไม่เอาผิดเอาความกับลูกค้าเขาและกับบริษัทประกันไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรืออาญาเซ็นเรียบร้อยแล้วคุณกลับมาเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมอีกไม่ได้แล้วนะคะ ข้อ3ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเช่นค่าเดินทางของคนเจ็บและผู้ดูแลคุณเห็นไหมคนเจ็บและผู้ดูแลนั่นหมายถึงให้เขียนรายละเอียดมาเลยค่ะค่าเดินทางด้วยยานพาหนะอะไรคุณเดินทางด้วยยานพาหนะอะไรคุณไปด้วยรถอะไรมีค่าเดินทางวันละเท่าไหร่นะคะและต้องเดินทางกี่วันซึ่งตอนนี้หลักฐานเราคือมันจะอิงกับประวัติการรักษาคุณเห็นไหมทำไมคุณดาบอกทุกครั้งว่าอย่าลืมขอประวัติการรักษามาเนาะเพราะว่าหมอเนี่ยเขาจะระบุเลยว่าต้องมาเช็คทุกๆเดือนหนึ่ง3ครั้งต้องมาล้างแผลเดือนละ3ครั้งหรืออะไรมันจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นแล้วทีเนี้ยเอามาอิงกับตัวที่เราจะเรียกค่าเดินทางนี่แหละ นะคะมีค่าเดินทางวันละเท่าไหร่เราต้องเดินทางกี่วันและควรบอกด้วยนะคะว่าเดินทางจากไหนไปไหนเช่นจากบ้านเราไปล้างแผลที่โรงพยาบาลเดือนละ3ครั้งนะคะค่าใช้จ่ายนะคะไปกลับเท่าไหร่ระยะทางจากบ้านเราไปโรงพยาบาลกี่กิโล เขียนให้ละเอียดไปเลยแล้วเรามีค่าใช้จ่ายแบบนี้จริงๆนะคะสรุปเป็นตัวเลขมาเลย นะคะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเราเดินทางกับอีกคนนึงนะซึ่งเราไปคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วค่าเดินทาง2คนไปกลับวันละเท่าไหร่และเราต้องไปกลับกี่วัน โอเคไหม <laughs> โอเคไหมข้อ3เคลียร์ไหม ข้อ3เคลียร์ไหมคะ4ค่าขาดรายได้ในระหว่างหยุดรักษาตัวควรแยกเป็นรายละเอียด2กรณีแบบนี้ 4.1 ไหมครูดาสอนให้แยกเลยนะ 4.1 เรานอนรักษาตัวในโรงพยาบาลกี่วัน นะเห็นไหมอันเนี้ยมันก็จะมีอยู่ในประวัติการรักษาอีกว่าหมอ เราอะต้องนอนรักษาตัวคือ admit อะโรงพยาบาลกี่วันและบางคนน่ะออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอยังมีคำสั่งว่าให้ไปพักรักษาตัวที่บ้านต่ออีกกี่วัน แบบเนี้ย มันจะแยกออกเป็น2ข้อเห็นไหมคะ แยกเป็น2ข้อคือ 4.1 นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลกี่วันเขียนเลย 4.2 นอนรักษาตัวต่อที่บ้านตามแพทย์สั่งต้องใช้คำว่าตามแพทย์สั่งนะเพราะถ้าคุณบอกว่าฉันนอนพักรักษาตัวที่บ้านอีก5วันแต่แพทย์ไม่ได้ระบุไว้อะเบิกไม่ได้นะแบบนั้นถือว่าคุณอยู่ดีๆคุณขี้เกียจไปทำงานหรือฉันอยากนอนอยู่บ้านเองอันนั้นเบิกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตามแพทย์สั่งนะคะ ในข้อนี้ค่ะ เราต้องมีที่มาของรายได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นคุณต้องมีสลิปเงินเดือน สลิปเงินเดือนคือยอดเช่นอะไรอ่ะคุณทำงานรับเงินเดือนประจำคุณก็ต้องมีรับรองอ่ะจากที่ทำงานคุณอ่ะว่าคุณมีเงินเดือนเท่านี้นะสมมติคุณเงินเดือนหมื่น 20,000แล้วกันคุณเงินเดือน20,000คุณก็เอามาหารค่ะหารจำนวนวัน หารเดือนหนึ่งอาหาร30วันตกวันละเท่าไหร่ ที่คุณมีรายได้ต่อวันในการทำงานอ่ะตกวันละเท่าไหร่คิดเลยเพราะเราจะเรียกร้องตามวันที่เราไม่ได้ไปทำงานจริงอ่ะ โอเคไหมหรือบางคนบอกว่าไม่ได้ทำงานรับเงินเดือนประจำแต่มียอดขายอ่ะฉันขายของอ่ะฉันขายของออนไลน์อ่ะคุณก็ต้องแสดงยอดขายได้ว่าเนี่ยเรามียอดขายประมาณนี้เราขายของปกติไลฟ์สดทุกวันขายของทุกวันมีรายได้ทุกวันแบบเนี้ยคุณก็ต้องมีสลิป หรือมีสลิปหรือเขาเรียกอะไร statement น่ะ เพื่อมายืนยันว่าเนี่ยรายได้ฉันรายวันเนี่ยฉันหาเงินได้เท่านี้นะเหตุการณ์ครั้งเนี้ยคุณขับรถมาชนฉันเนี่ยทำให้ฉันสูญเสียรายได้ฉันต้องนอนโรงพยาบาลกี่วันกลับมานอนพักฟื้นที่บ้านกี่วันไลฟ์สดไม่ได้กี่วันอย่างเงี้ย โอเคไหมเคลียร์ไหม หรือถ้าบางคนบอกไม่มีหลักฐานอ่ะ ทำยังไงดีอะครูดาถ้าไม่มีหลักฐานปุ๊บตรงนี้ทุกคนทุกคนต้องมีรายได้คิดแบบนี้ไว้ก่อนคุณต้องมีรายได้เขาจะใช้รายได้เขาเรียกค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆเช่นถ้าคุณไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีหลักฐานอะไรจะมาแสดงเลยส่วนใหญ่นะเขาก็ต้องให้คุณไม่ใช่ไม่ให้ คุณสามารถเรียกร้องได้จะใช้หลักเกณฑ์คือค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดที่คุณอยู่ เอามาคำนวณเช่นพอมันไปอิงว่าเรานอนโรงพยาบาล10วันสมมุติ10วันนะ10วันคูณด้วยค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดที่คุณอยู่ต่อวันนั่นแหละออกมาเป็นจำนวนเงิน ข้อ4ที่เราเรียกร้องโอเคไหมเรียกว่าค่าขาดรายได้ ข้อ 5เขาเรียกว่าค่าเสียความสามารถในการประกอบอาชีพในอนาคต ข้อนี้ก็เรียกได้นะ ข้อนี้ก็เรียกได้นะ ค่าเสียความสามารถในการประกอบอาชีพในอนาคตเช่นคุณเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคุณเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคือปกติคุณทำงานคุณต้องออกไปพบลูกค้าโดยมีเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาท คุณจะมีเงินเดือนเดือนละ 20,000 สมมติคุณทำตำแหน่งเนี้ยได้เงินเดือนละ 20,000 แต่ต้องวิ่งหาลูกค้าเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดที่ต้องวิ่งขับรถใช้รถไปหาลูกค้านะคะทีนี้หลังเกิดอุบัติเหตุครั้งเนี้ย ทำให้เขาไม่สามารถทำงานเดิมตรงนี้ได้ขับรถออกไปพบลูกค้าไม่ได้เพราะเจ็บหลังปวดหลังขับรถระยะทางไกลๆไม่ได้หรือความสามารถในการทำงานในตำแหน่งนี้ของเขาลดลง เขาไม่สามารถทำงานตำแหน่งเดิมได้ กลายเป็นเขาต้องไปทำงานตำแหน่งใหม่ซึ่งเงินเดือนลดลงกลายเป็นจากเงินเดือน 20,000 ที่เขาทำได้ต่อเดือนเหลือ 10,000 แบบนี้ค่ะ เหลือ 10,000 แบบนี้ค่ะทีนี้กลายเป็นว่ารายได้เขาหายไปต่อเดือนเดือนละหมื่น ซึ่งเทียบทีนี้เทียบปัจจุบันเขาอายุ40ปี นี่ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะถ้าปัจจุบันเขาอายุ40ปีถ้าตามหลักแล้วเขาสามารถทำงานได้อีก15ปีคือ55ปีเขาจะเกษียณอายุอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถเรียกแบบนี้ได้เลยนะว่าต่อเดือนที่เขาขาดรายได้เดือนละหมื่นคูณไปเลยค่ะคูณ12ก็1ปีมันมี12เดือนไงเอา 10,000 คูณ12ก่อน ได้120,000 120,000ต่อปีที่เขาขาดรายได้ไปเห็นไหม1ปีเขาขาดรายได้ไป120,000เลยนะ จากอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เขาไม่สามารถทำงานในตำแหน่งเดิมได้ซึ่งพอไปทำงานตำแหน่งใหม่เงินเดือนเขาลดเดือนละหมื่น เพราะฉะนั้น 10,000 นั้นคูณไปสิ1ปีเขาขาดรายได้ไป120,000จากเหตุการณ์นี้ ทีนี้นะคะถ้านับตามอายุงานเขาจริงๆที่เขาสามารถทำงานจริงๆเขาต้องทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 ถูกไหม พอเหตุการณ์นี้ทำให้เขาสูญเสียเพราะฉะนั้นเขาขอคิดเอา120,000ตั้ง คูณด้วยจำนวน15ปีซึ่งตอนนี้เขาอายุ40ปีแล้วเขาสามารถทำงานได้ไปถึงอายุ55ปีเกษียณเพราะฉะนั้น15ปีเชียวนะที่เขาสูญเสียรายได้ตรงนี้เขาเอา120,000คูณ15ปี เท่ากับเงินรายได้ที่หายไปคือ 1,800,000 คุณไม่ต้องตกใจค่ะข้อนี้ คุณดูคดีคุณติ๊กชิโร่สิคุณดูคดีใครหลายๆคนที่ทำเขาตุยสิ ที่เขาเรียกกันเป็นหลายล้านน่ะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าค่าขาดรายได้ ในการทำมาหาได้ ของคนคนหนึ่งที่สูญเสียไปในอนาคตที่คุณแม่เขาเรียกอะค่ะ ซึ่งไอ้ข้อนี้หลายๆคนฮะ เรียกกันเป็นล้านเลยเหรอก็มันเรียกได้ตามจริงอะถูกต้องไหมล่ะ นี่คือมีเหตุผลนะ คุณว่ามีเหตุผลไหมนี่ 1,800,000 เลยนะ คุณฟังครูดาแล้วคุณวิเคราะห์ดีๆนะ ถ้าวันนี้คุณขับรถไม่มีประกันอะ แล้วคุณพลาดไปทำให้อนาคตใครสักคนหนึ่งอะ คุณจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มัน มันจะร้ายแรงแค่ไหนอ่ะ ครูดาถึงบอกว่าอย่าตลกนะที่หลายคนบอกโอ๊ยไม่ต้องทำหรอกประกันนะไม่ต้องทำหรอกประกันเอาเปรียบนู่นนี่นั่นคือ คิดก่อน วิเคราะห์ก่อน เราไม่โดนอ่ะไม่เป็นไรนะคะโชคดีเราทำบุญมาดีมาก นะแต่คนที่เขาเกิดเหตุการณ์แล้วเขาโดนแล้วเรียกกันเป็นแบบเนี้ยคุณจะได้รู้ไส้ในว่าอ๋อถ้าเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งถ้ามันเป็นกรณีแบบเนี้ยคู่กรณีเราที่เป็นฝ่ายถูกอ่ะถ้าเราพลาดเป็นฝ่ายผิดเขาเรียกได้ขนาดนี้เลยนะ รู้ยัง รู้ไหมเนี่ยแล้วเรียกได้ตามกฎหมายจริงๆด้วยนะ ข้อ5ผ่านไหมเคลียร์ไหมข้อ5นี่แหละเรียกได้เต็มตึงเลย นะคะ เขาจะดูตามฐานานุรูปคนคนนั้นด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีหลักฐานว่าอุ้ยโดนออกจากตำแหน่งนี้จริงๆนะ แล้วเขาต้องไปทำตำแหน่งใหม่จริงๆนะถ้าเขามีหลักฐานแบบนี้ชัดเจน ฝั่งคู่กรณีที่เขาเป็นบริษัทประกันอย่างเงี้ยก็ เถียงไม่ได้อะก็เขาได้รับผลกระทบแบบนี้จริงๆอะเห็นไหมเรามีหลักฐานยันอะเวลาเราจะเรียกร้องอะไรเรายันด้วยหลักฐานขอบคุณค่ะครูพี่จูสำหรับหัวใจนะคะเคลียร์นะคะ เคลียร์นะข้อ5เคลียร์ไหมจะไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อ6ค่ะเราสามารถเรียกค่าทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจได้อันนี้ให้บรรยายตามประวัติการรักษาในโรงพยาบาลเห็นไหมคะที่ครูดาย้ำแล้วย้ำอีกว่าประวัติการรักษาอย่าลืมขอมาด้วยทุกครั้ง เราจะผิดเราจะถูกจำไว้นะคะเวลาถ้าเกิดว่าเราบาดเจ็บเยอะๆแบบนี้ค่ะให้เราถ่ายรูปเอาไว้ เราอาจจะถ่ายไม่ได้กำลังแบบสายระยงระยางแบบนี้ให้ญาติให้แฟนให้ใครก็ได้ถ่ายรูปเราเก็บไว้ค่ะ ถ่ายรูปเราไว้ เพราะในวันที่บางทีเราต้องใช้ในการเรียกร้องเพราะเวลาที่เราไปเรียกร้องกับเขาในวันนั้นเราอาจจะหายแล้วเริ่มหายแล้วเราเดินได้แล้วเราออกจากโรงพยาบาลได้แล้วอ่ะเขาไม่เห็นนะแล้วพอเราเรียกร้องทนทุกข์ทรมานเขาบอกทนทุกข์ทรมานยังไงเอ้าไอตอนที่สายยางท่อแยงเข้าไปในปากเราขากำลังโดนขึง ระยงระยางอยู่ในนี้คุณไม่เห็นไง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ถ้ามันผ่านไปแล้วมันย้อนกลับไปทำไม่ได้ครูดาถึงบอกว่าการมีความรู้ไว้ก่อนสำคัญที่สุดถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเราทุกข์ทรมานเบอร์ไหนแล้วก็ใช้การบรรยายอิงกับประวัติการรักษาที่เราขอมานะคะ เรารักษากี่โรงพยาบาลบางคนรักษาหลายโรงพยาบาลก็ขอมาจากทุกโรงพยาบาลเลย ขอประวัติการรักษามาให้ครบค่ะเช่นหลังจากเกิดอุบัติเหตุต้องทำการเย็บแผลที่ศีรษะ จำนวน25เข็มนี่ยกตัวอย่างการบรรยายนะคะผ่าตัดขาที่หักและใส่เหล็กดามเอาไว้การล้างแผลทุกครั้งเจ็บปวดทุกทรมานเพียงใดถ้ามีรูปก็ให้ใส่รูปเข้าไปด้วยนะคะใส่รูปเข้าไปด้วยไปกับการบรรยายนะคะข้อ6คือค่าทนทุกข์ทรมานค่ะในหมวดนี้เราบรรยายให้ละเอียดนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยแพทย์ทำอะไรบ้างคือเราต้องจดเห็นไหมคะพอมีความรู้เราต้องจดเลยตั้งแต่วันแรกที่เราฟื้นขึ้นมาเรากินข้าวไม่ได้เราปวดหัวมากนอนก็ไม่หลับเนี่ยจดบรรยายไว้เลยในแต่ละวันวันที่2ลุกขึ้นมาอ้วกทุก5นาทีทุกชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะจดไว้เขาเรียกว่าการบรรยายตามจริงเพราะเวลามันผ่านไปแล้วเราลืมพยาบาลทำอะไรบ้างที่ทำให้เราเจ็บปวด ขอเรียกร้องค่าทนทุกข์ทรมานเป็นจำนวนเงินตืดตืดตืดกี่บาทแล้วแต่คุณเรียก คุณประเมินเอาอันนี้แหละค่ะเป็นอะไรที่วิเคราะห์เป็นตัวเงินออกมายากแต่คุณต้องประเมินด้วยตัวคุณเองคุณดาบอกแทนคุณไม่ได้นะคะบอกแทนคุณไม่ได้ เนาะ หรือในข้อนี้เหมือนกันค่าสูญเสียอวัยวะถ้ามีอย่างเช่นนิ้วมือเราขาดนิ้วเราขาดไปข้อหนึ่งเราต้องรู้นะสิทธิ์นี้นะขาดไปข้อหนึ่งข้อแบบนี้เขาเรียกข้อมือ ขาดนะไม่ใช่หักหลายคนชอบถามคำถามมาแล้วถ้าแขนหักขาหักล่ะครูดาแขนหักล่ะหักนั่นหมายถึงไม่สูญเสีย คำว่าสูญเสียหมายถึงว่าใช้การไม่ได้แล้วซ่อมกลับมาไม่ได้แล้วมันเสียไปแล้วมันขาดมันหายมันหลุดมันใช้การไม่ได้แล้วเขาถึงใช้คำว่าสูญเสียอวัยวะโอเคไหม ถ้ามันหักหมายถึงมันดามต่อมาได้เหมือนแขนเราหักอ่ะ ก็เบิกในส่วนของค่ารักษาเพราะมันรักษาให้กลับมา ได้ แต่นิ้วขาดไปข้อหนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่งข้อคือ200,000นะ ข้อนิ้วหนึ่งข้อใช่ค่ะหนึ่งข้อ200,000หรือหลายคนบอกมันไป2ข้อละครูดา2ข้อก็คือเนี่ยต่อให้เป็นข้อนิ้วใช้คำว่าถ้าข้อนะคุณจะขาดไปสัก5ข้อคุณก็ได้แค่200,000ต้องรู้หลักการของเขานะแต่ถ้าเกิดมันลามมาเป็นมือล่ะ อันนี้เรียกว่าข้าง ไปแล้วหนึ่งข้างไปทั้งข้อมืออย่างเงี้ยถ้าไปข้อมือไม่ใช่ข้อนิ้วแล้วนะถ้าไปอย่างเงี้ยคือ250,000คือ250,000 250,000ทีนี้อันนี้คือข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะข้างไหนก็แล้วแต่ถ้าข้างเดียวคือ250,000แต่ถ้าสองข้างคำว่าสองข้างหมายถึงว่าอาจจะมือข้างนึงขาข้างนึงนะคะหรืออาจจะมือทั้งสองข้างหรืออาจจะขาทั้งสองข้างถ้าทั้งสองข้างเนี่ยคือเรียกร้องในส่วนเนี้ยสูญเสียอวัยวะเนี่ยได้500,000 500,000แล้วที่ถามคุณน้ำตกถามว่าถาวรกับถาวรสิ้นเชิงคืออะไร มันจะมีคำว่าทุพพลภาพถาวรเคยได้ยินคำนี้ไหมทุพพลภาพถาวรคือไม่สามารถประกอบอาชีพประจำได้เช่นเราเคย ทำอาชีพนี้นะคะเราเคยเป็นนักกีตาร์แต่วันนี้นิ้วเราไปซะแล้วอะนะคะนิ้วเราไปซะแล้วพอนิ้วเราไปซะแล้วเราทำอาชีพเดิมไม่ได้แล้วเราทุพพลภาพแล้ว ถาวรแล้วด้วย เนี่ยทุพพลภาพถาวรคือไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้แต่สามารถไปทำอาชีพอื่นแทนได้ ไปสามารถไปขายลอตเตอรี่สามารถไปนั่งทำงานออฟฟิศสามารถไปทำอย่างอื่นได้อันนี้เรียกว่าทุพพลภาพถาวร แต่ถ้าทุพพลภาพถาวรโดยสิ้นเชิงนั่นหมายถึง นอนเป็นผัก ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแบบนี้500,000เลย500,000เลยคือเหมือนตุยเลยอ่ะ จะได้ทันทีเหมือนกัน นั่นแหละค่ะทุพพลภาพถาวรกับทุพพลภาพถาวรโดยสิ้นเชิงสิ้นเชิงคือกลับมาเป็นปกติไม่ได้แล้วเป็นผักแล้วอ่ะ ต้องมีคนดูแลแล้วอ่ะ โอเคไหมเคลียร์ไหม ถ้าเคลียร์ไปแล้วนะครบแล้วนะ6ข้อนะแล้วเดี๋ยวจะยกตัวอย่างว่าตัวอย่างการเขียนเรียกร้องที่เป็นตัวอย่างที่ดร.ดนัยอุไรรัตน์เนี่ยเขียนว่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างการเขียนให้ดูเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ว่าอาจารย์แดงดนัยเนี่ยสรุปการเขียนเป็นตัวอย่างไว้ว่าอย่างไร นะคะพร้อมพิมพ์พร้อม น่ารักมากอ่ะพร้อมฟังครูดาอ่านให้ฟังนะคะ ตัวอย่างการเรียกร้องกรณีไม่เสียชีวิต ข้าพเจ้า